สวัสดีครับวันนี้ก็มานำแอปหาเงินออนไลน์นะครับโดยการอ่านข่าวทำภารกิจต่างๆเพื่อรับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ถอนเข้ามาไปเรียบร้อยนะครับเจ็ดสิบห้าบาทนะผมถอนครั้งนี้เป็นรอบที่สามนะครับ สำหรับแอป Tap Coin นะครับอันในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำซองอั่งเปาไว้ให้นะครับ ก็จำนวนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ พอได้หอมปากหอมคอกันนะครับสิบห้าบาทนะ ยี่สิบบาทจำนวนสิบห้าคนนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับโอเคมันอยู่ในส่วนของแอป Tap Coin นะครับ แอปนี้เนี่ยก็ เปิดมา ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับก็ สอง เดือนนะครับ กำลังจะเข้าสองเดือนนะประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปน้องใหม่นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าแสน นะครับแล้วก็ยังจ่ายปกติดีอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในส่วนของแอปเลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยสมัครใหม่มันจะได้ สองจุดสองสี่ บาทนะครับ มันได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะก็สามารถใส่โค้ดได้นะครับกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้กรอกนะ ส่วนโค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับเราสามารถใส่โค้ดได้นะครับเนี่ยก็กรอกตรงนี้มันจะเป็นโค้ดเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ใส่ไปมันถึงจะได้คะแนนนะครับ อ่ะในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมก็ล็อกอินประจำวันทุกวันนะครับได้วันละห้าร้อยคะแนนนะ อ่าแล้วก็มีหมุนวงล้อนะครับอ่ะ ซึ่งหมุนวงล้อเนี่ยคือผมหมุนวันละยี่สิบครั้งนะครับ อ่ะก็ตามนี้ หมุนยี่สิบครั้งเนี่ยเราก็จะได้คะแนนแล้วก็มาเปิดกล่องตรงนี้นะครับ รับคะแนนเพิ่มอีกทีนึงแล้วก็มันจะมีภารกิจอ่าแต่ละวันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็เล่นไปละอ่าเล่นเกมเพลินๆยี่สิบครั้งนะครับ ก็จะรับอีกสี่ร้อยคะแนนสรุปวันหนึ่งก็ได้วันละบาทนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ อ่ามีการอ่า เขาเรียกว่าอะไรเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันได้คนหนึ่งได้เท่าไหร่ อ่ะไม่รู้ว่าได้กี่บาทอ่ะก็มีคนสมัครต่อผมทั้งหมด เอ่อ เจ็ด เจ็ดสิบสามคนนะครับ ก็ตามนี้ขอขอบคุณมากครับ อืมแต่ว่าได้เงินเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่เมื่อขึ้นบอกว่าสองร้อย สองร้อยสิบสี่บาทนะครับ แต่ถ้าเราทำภารกิจหาทุกวันเนี่ย มันก็จะได้วันละเกือบหนึ่งบาทนะสำหรับตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็ ทำทุกวันอยู่ ในส่วนของพวกทำแบบสอบถามเนี่ยผมทำไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะคือมันไม่ขึ้นให้ซะมากกว่านะครับเนี่ย ทำไปปุ๊บมันขึ้นแบบนี้นะครับก็เลย ไม่ทำสักที อันนี้ผมก็เข้ามาเช็คเรื่อยๆนะครับ อ่ะตัวนี้คือ แบบสอบถามเปิด Open อ่าแล้วก็รับคะแนนนะเดี๋ยวผมไปดูในส่วนของการถอนนะ ตัวนี้การถอนเนี่ยมันสามารถถอนซ้ำได้นะครับในส่วนของอ่าเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็ถอนซ้ำได้นะ อ่าสมัครใหม่เนี่ยสามารถถอนได้เลยนะครับหนึ่งบาท แล้วก็จะมีถอนหกบาทนะ แล้วก็มาเจ็ดร้อยเอ้ยเจ็ดสิบห้าบาทเลยนะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลาตรงเจ็ดสิบห้าบาทนี่แหละ ส่วนหกบาทเนี่ยเราใช้เวลาประมาณสามวันก็ถอนได้นะครับ อ่ะตอนนั้นผมเล่นไปสามวันนะครับ ก็ได้ถอนหกบาทนะ อ่ะก็ตามนี้ถอนไปหกบาท เมื่อวันที่อ่ายี่สิบพฤษภาคมนะครับ อ่าอีกห้าวันนี้อันนี้ผมได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็เลยถอนได้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ก็ตามนี้ อีกอันนึง อ่าถอนหนึ่งบาทนะครับ ตัวนี้มันเพิ่มมาใหม่ สมัครปุ๊บก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ถอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเงินเข้าเลยนะครับอ่ะมาดูเวลาที่ผมถอนนะ ถอนไปสิบอ่า สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ แล้วจำนวนเงินเข้าอ่ะ ก็ตามนี้นะครับ อ่า สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขอเข้าในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่ะตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็จ่ายปกติดี ถ้ามันยังไม่จ่ายหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ โอเค ในส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ